กราบสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน พระปิดตาอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับ ครับผมดูความสวยสดงดงามครับผม เราจะมาดูสมเด็จวัดระฆังครับ จะมีความสวยสดงดงามครับ นี่ครับ จะมีเม็ดดำเม็ดแดงเล็กๆครับผม ความผุไปนะครับผม นี่คือสมสมเด็จวัดระฆังนะครับผม ที่หายากมากนะครับผม นี่ก็คือเหรียญหลวงพ่อแก้วที่หายากมากครับผม ครับผม เป็นสิ่งที่หายากทั้งสองครับผม นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับผม ผ่านไปหลายร้อยปีนะครับผมก็ต้องผุพังนะครับผมสมเด็จนะ นี่ครับเม็ดดำเม็ดแดงครับผม เล็กๆจะเป็นเม็ดจุดเล็กๆครับผม ครับความสวยสดงดงามนี่ครับ ความเก่าครับผม ท่านให้ท่านผู้ชมดู ดูความเก่าของพระสมเด็จครับผม จะมีเม็ดดำเม็ดแดงเล็กๆนะครับผม จะจะจะมองดูนะครับผม นี่จะขึ้นปูนนะครับผม สมเด็จวัดกลางนี่เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผวงเชื่อมนะครับผมนี่จะขึ้นแบบนี้นะครับผม ความสวยสดงดงามของเหรียญนะครับผมนี่ครับ ความเก่าครับผม นี่ครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆครับผมนี่เม็ดดำเม็ดแดงจะเป็นเม็ดของพระรอดมหาวัน เต็มไปหมดนะครับผมล้อมรอบองค์พระนะครับผม นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับผมนี่ครับหาให้ท่านผู้ชมได้ชมครับผมนี่เม็ดดำเม็ดแดงครับผม ความสวยสดงดงามนะครับผมนี่เก่าเป็นอย่างนี้ครับผม นี่เหรียญเก่าเป็นแบบนี้ครับผมของเก่าเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม นี่สมเด็จเก่านะครับผมเป็นแบบนี้ครับ ขึ้นแบบนี้นะครับผมครับขอบคุณครับผม